สวัสดีครับ ผมนายรัตนพล โกวิน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกนธี กรภักดี
วันนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ มีทั้งหมด สิบท่า ท่าที่หนึ่ง flexion การงอ เช่น งอศอก งอเข่า
ท่าที่สอง Extension การเหยียด การเหยียดแขน เหยียดเข่า
ท่าที่สาม abduction การกาง เช่น กางแขน กางขา
ท่าที่สี่ Adduction การหุบ การหุบแขน หุบขา
ท่าที่ห้า rotation การหมุน เช่น การหันศีรษะไปทางซ้ายและขวา
ท่าที่หก Circumduction การหมุนเป็นวงกลม
ท่าที่เจ็ด supination การหงายมือ
ท่าที่แปด Pronation การคว่ำมือ
ท่าที่เก้า inversion เช่น การหงายฝ่าเท้าเข้า
ท่าที่สิบ Eversion การหงายฝ่าเท้าออก